ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator กับการดูดวงไพ่ทาโร่เสี่ยงทายไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆ โปรดระมัดระวังผู้แอบอ้างด้วยนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครโอเค เรามาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับเป็น random เสี่ยงทายดูได้ทุกราศีนะดูได้ทุกท่านทุกราศีเลยนะครับคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้เป็นการเสี่ยงทายนะวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่าปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วๆนี้เอออ้าวว่ากันตามความเชื่อเลยนะครับนะคำทำนายของผมอ้างอิงจากแนวทางสากลนะครับไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับนะทำนายไปตามหน้าไพ่ทำนายไปตามตำราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยวันนี้ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วๆนี้จะเป็นยังไงมาไพ่ใบแรกคือ โอ้โห แปดถ้วย Eight of Cups คุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิตหรือไม่เปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัยเปลี่ยนบ้านย้ายที่อยู่เปลี่ยนสังคมเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้ใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะเคยมีความผิดหวังใดๆมาเช่นถูกเพื่อนซุบซิบนินทาทรยศหักหลังไม่คบแล้วก็ได้เลิกคบอะไรแบบนี้หรือการย้ายที่ทำงานไม่ว่าจะตั้งใจย้ายเพื่อไปสู่ที่ที่ดีกว่าหรือที่ทำงานเก่าปิดตัวอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆกับคุณก็แล้วแต่ผมขอเป็นกำลังใจให้และขอยืนยันด้วยไพ่ใบนี้ว่าคุณกำลังจะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ move on ได้แล้วจะมีชีวิตที่ดีกว่าอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องท้อใจนะโอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็ ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วๆนี้ โอ้หกดาบ Six of Swords มีการเดินทางเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรบางท่านย้ายบ้านย้ายที่ทำงานย้ายถิ่นฐานย้ายเมืองบางคนข้ามประเทศไปทำงานต่างประเทศไปศึกษาต่อทางไกลแบบนี้เกิดขึ้นได้ทำนายดีว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในเกี่ยวกับการเดินทางเกิดขึ้นจะนำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้คุณนะครับหกดาบเป็นไพ่ของการเดินทางระยะห่างทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างชัดเจนใบนี้เด่นถ้ามีการเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศยิ่งเด่นแต่ถ้าเป็นการเดินทางระยะใกล้ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรเช่นกันนะครับดีพอประมาณเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลถ้ามีการเดินทางเกิดขึ้นคุณจะมีโชคดี ส่วนท่านที่ไม่ได้เดินทางไม่ได้โยกย้ายไปไหน อาจจะตีความใบนี้ได้ว่ามีคนทางไกลกำลังมาหา หรือจะได้รับข่าวดีจากทางไกลก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคไปกันต่อนะ แล้วก็อืม ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วๆนี้ <laughs> กราบสาธุรับไว้เลย รับโชคดีนี้ด่วนเลย ผมรับด้วย The Sun ออกมาแล้ว ใบที่สามก็ The Sun ออกมาแล้วไม่ธรรมดาวันนี้ ปาฏิหาริย์ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วๆนี้ คุณจะมีโชคดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนะครับ ไม่ธรรมดาวันนี้โอ้โห ไพ่ The Sun เราทราบกันดีว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่สากล หมายความถึงความสำเร็จทุกประการสมหวังทุกประการนะครับ ใบนี้ไม่ได้ออกง่ายๆ ไม่ได้ออกบ่อยๆ แต่ออกมาแล้ว รับไว้เลยผมรับด้วยมาโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา The Sun ออกมาแล้วหายห่วงแล้ว นับจากนี้ไม่ว่าจะมีไพ่ใดๆปรากฏออกมา The Sun ครอบคลุมไว้แล้วโชคดีแน่นอนวันนี้ ปาฏิหาริย์ที่จะเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดี ขอให้สบายใจได้เลย ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรมานะ หนักบ้างเบาบ้างก็แล้วแต่ขอให้สบายใจ ดวงคุณกำลังดี ดีมากๆด้วย คลิปเสี่ยงทายของเรานี้ไม่ใช่ทุกคนจะได้ดู เออ การที่ได้มาดูมาเสี่ยงทายร่วมกันนี้ถือว่ามีบุญสัมพันธ์มีบุญร่วมกันนะครับ ตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อนะครับ แล้วก็ โอ้ห้าไม้เท้า Five of Wands คุณฝ่าฟันอะไรมาเยอะนะครับนะ ในความหมายที่หนึ่งหรือความหมายที่สองบ่งบอกชัดเจนว่าการจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง ใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายดายชนิดที่ว่านั่งรอเฉยๆแล้วจะได้มันจะไม่เป็นอย่างนั้น แต่คุณจะต้องออกแรงออกความรู้ออกความสามารถให้เต็มที่ จึงจะมีโชคดีเข้ามา แต่คุณไม่ต้องกังวลใบนี้เหนื่อยแล้วคุ้มแน่นอนนะครับนะเหนื่อยแล้วคุ้มแน่นอน ใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดประโยชน์แล้วดีเองเออดวงดีแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้นะ ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องขยันขันแข็งนะครับ ซื่อสัตย์สุจริตทำมาหากินให้เต็มที่ ดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกอ่าโอเค แล้วก็โอ้เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ใครเตรียมออยากจะมีบุตรบริวารสามารถมีได้ หรือเด็กให้โชคแบบนี้ คนที่อ่อนวัยกว่าให้โชคเป็นไปได้ในความหมายที่หนึ่งและอีกความหมายที่สองก็คือถ้าตัวคุณเองเป็นบริวารเขา หมายความว่าผู้ใหญ่จะให้โชคเจ้านายคุณจะเอ็นดูคุณเช่นกันประมาณนี้หรืออีกความหมายหนึ่งมีโอกาสได้มิตรใหม่ที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะไพ่หนึ่งใบตีความได้หลากหลาย มีความหมายที่หลายหลากหลากหลาย แล้วแต่บริบทของเหตุการณ์นั้นๆ ผมทำนายดีว่าคุณมีโอกาสได้โชคดีจากผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หรือในมุมกลับกันกรณีที่คุณเป็นผู้น้อย ผู้ใหญ่จะให้โชคคุณอ้า รับไว้เลย วันนี้มี The Sun ละหายห่วงละ สบายใจได้ละ ดวงดีแน่นอน ตามหัวข้อเลย ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วๆนี้ เออ ไอเร็วๆนี้มันแค่ไหน โดยเฉลี่ยแล้วการดูดวงไพ่ทาโร่เสี่ยงทายแบบนี้เร็วๆนี้ก็คือนับตั้งแต่วันนี้ตอนนี้เป็นต้นไปเลย แล้วก็สัก หนึ่งถึงสอง สาม เดือนโดยประมาณนะครับ อ่า แล้วค่อยว่ากันใหม่เมื่อถึงเวลานั้น ดีแน่ๆ โอ้ The Moon คุณแอบกังวลใดๆหรือไม่อย่างไร มีอาการนอนไม่หลับหรือเปล่า ชอบเก็บเอาความคิดต่างๆไปคิดมากตอนกลางคืนหรือเปล่า เออ ขออนุญาตสอบถามนะ เพราะบางทีหลายท่านนะครับ ชีวิตดีนะ ชีวิตปกติมีความสุขดี แต่มักจะไปทุกข์ใจตอนกลางคืน แอบเหงาดึกดึกดื่นดื่นนอนไม่หลับอะไรแบบนี้ ขอเป็นกำลังใจให้คุณที่นอนไม่หลับฝันร้ายหรือคิดมากตอนกลางคืนนะ ให้คุณพยายามทำใจให้สบาย ชีวิตคุณกำลังดี ดวงกำลังดี ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาแล้วก็แล้วแต่นะ ลองทบทวนดีๆว่าณปัจจุบันนี้ชีวิตคุณดีกว่าปีที่แล้วดีกว่าปีที่ผ่านๆมาคุณกำลังเติบโตมาโดยลำดับ อะไรที่ผ่านไปแล้วอย่าไปคิดมาก อะไรที่ควบคุมไม่ได้อย่าเก็บมาคิด และคนเราเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติที่มักจะคิดมากตอนกลางคืน เพราะบางทีอยู่คนเดียว บางทีเหงา บางทีนอนแล้วนอนไม่หลับอะไรแบบนี้มันกระสับกระส่ายเกิดขึ้นได้ ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณกำลังโชคดีตอนนี้ขอให้เชื่อมั่นในดวงชะตานะครับ เราทำนายกันไปตามหน้าไพ่ไพ่ว่าดีเราก็ว่าดีเชื่อมั่นใน The Sun วันนี้ The Sun มาแล้ว The Sun กับ The Moon ของคู่กัน มีกลางวันก็มีกลางคืน มีพระอาทิตย์ก็มีพระจันทร์ ธรรมดาสลับกันไปเรื่องธรรมชาติ เออ ประมาณนี้นะ โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ เออ ดีงาม ดีงาม เชื่อมั่นใน The Sun ได้เลยนะ แล้วก็ โอ้ยหนึ่งดาบ สบายละ Ace of Swords มุ่งมั่นตั้งใจคือ keyword ของความสำเร็จ เออ คุณมี The Sun ขออนุญาตย้ำอีกที The Sun คือความสำเร็จทั้งปวง มีหนึ่งดาบ ความตั้งใจใดๆของคุณจะประสบความสำเร็จ ปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นตามความเชื่อ เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าปาฏิหาริย์บางส่วนเกิดจากฝีมือคุณเอง <laughs> เพราะบางทีการนั่งรอเฉยๆ บางทีปาฏิหาริย์ก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ถ้าเราขยันขันแข็งเราดูแลตัวเองดีด้วยปาฏิหาริย์จะเกิดเร็วขึ้น นั่นหมายความว่าดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆ อย่างที่ผมย้ำเสมอ ดวงดีแล้วรีบขยันทำความดีเลยจะได้ดีตั้งใจมุ่งมั่นสิ่งใดลงมือทำแล้วจะเกิดผลดีนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ อ่า แล้วก็ ปาฏิหาริย์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นเร็วๆนี้ เออ โอ้ย สี่ไม้เท้า Four of Wands มารับโชคดีไปพร้อมๆกันใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนสี่ไม้เท้าคือไพ่แห่งความเฉลิมฉลอง ซุ้มประตูวิวาห์ซุ้มประตูเฉลิมฉลอง ใครคิดหวังสิ่งใดอยู่คุณจะได้สิ่งนั้นไม่เกินความสามารถไม่เกินเอื้อมไม่เกินวาสนาได้แน่ๆช้าเร็วแล้วแต่วาสนาและความขยันสี่ไม้เท้าคือความเฉลิมฉลองยินดีงานฉลองตามภาพนะครับไพ่ยิปซีสื่อสารตรงๆตามภาพ ความหมายที่หนึ่งนะการเฉลิมฉลองใดๆความสำเร็จใดๆเรื่องใดก็ได้ การงานการเงินชีวิตส่วนตัวการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำอยู่ มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสเฉลิมฉลองยินดี และความหมายที่สองที่ขาดไม่ได้เลยใบนี้เป็นไพ่แต่งงานเออถ้าคุณอยู่ในวัยที่สร้างครอบครัวนะมีคนรักมีคู่ครองมีแฟนคบหาใครอยู่คุณมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานถ้าคุณถามว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสแต่งงานไหมได้ใบนี้ได้แต่งแน่ๆแต่จะช้าจะเร็วจะแต่งกับใครก็ค่อยว่ากันอีกทีตามความเหมาะสมเพราะว่าการแต่งงานมันขึ้นอยู่กับคนสองคนดวงคุณเองและดวงของคู่ครองของคุณด้วยก็ต้องเอามานับรวมกันแต่อันนั้นยังไกลเกินไปขอให้มองในเบื้องต้นว่าคุณมีโชคดีมีโอกาสเฉลิมฉลองมีข่าวดีเกิดขึ้นคิดงานได้งานคิดเงินได้เงินอยากมีคู่จะได้มีอ้าวคอยดูนะประมาณนี้เลยยินดีล่วงหน้านะครับวันนี้นะ ส่วนธาตุราศีก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าดูได้ทุกธาตุทุกราศีเพราะเป็นการเสี่ยงทายนะครับแต่ธาตุที่เด่นๆวันนี้ธาตุไฟเด่นมากแล้วก็ธาตุลมก็เด่นธาตุน้ำเด่นแต่ธาตุไฟจะเด่นสุดสำหรับวันนี้แต่ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องธาตุเรื่องราศีดูได้ทุกธาตุทุกราศีเพราะเป็นการเสี่ยงทายนะครับโอเค โอ้โหสามไม้เท้าและธาตุไฟอีกแล้ว Three of Wands ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองรับไว้เลยใบนี้คุณรอคอยสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นกำลังมาหรือมาแล้วในบางท่านเพราะคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่จำกัดเวลาไม่มีวันหมดอายุเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้การได้ดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญบุญสัมพันธ์กันกับพลังงานนี้ณเวลานี้บางท่านกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จบางท่านความสำเร็จมาเยือนแล้วบางท่านสำเร็จดีงามไปเรียบร้อยแล้วเป็นไปได้แล้วแต่วาสนาและความขยันแต่ละท่านดังกล่าวนะครับที่แน่ๆมาใบนี้สามไม้เท้าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ความขยันขันแข็งนะครับวาสนาส่วนตัวบุญส่วนตัวบุญเก่าบุญปัจจุบันดีแน่นอนโอเคไปกันต่อ สวยงาม ชื่นใจตั้งแต่ The Sun ละ มี The Sun เพียงใบเดียวก็ครอบคลุมทั้งหมดแล้ววันนี้ที่เหลือเป็นส่วนขยายที่จะมาเติมเต็มดวงดีให้ดียิ่งขึ้นเออ โอ้โหสองไม้เท้า Two of Wands เมื่อกี้สามไม้เท้ามีสองไม้เท้าแล้วก็มีสี่ไม้เท้า การงานเด่นมากอะวันเนี้ยใครลุ้นการงานอยู่ใครลุ้นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินความก้าวหน้าในชีวิตอยู่วันนี้บอกว่าเฮงมากเลยความสัมพันธ์เอาจริงๆยังไม่เด่นมากวันนี้นะครับณจุดจุดนี้ไพ่ที่เปิดออกมาณวันนี้เวลานี้การงานเด่นที่สุดแล้วพองานเด่นเดี๋ยวเงินดีตามและความสัมพันธ์ดีๆจะตามมาเองเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีไพ่ความสัมพันธ์ใดๆออกมาเพิ่มหรือไม่ แต่ตอนนี้การงานเด่นมากการศึกษาเด่นมากการพัฒนาตนเองเด่นมากนะครับแหมชื่นใจแทน แต่เอาจริงๆถ้าด้านใดด้านหนึ่งดีเนี่ยมันก็จะดึงให้ด้านอื่นดีตามไปด้วยนะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้งานดีเงินก็ดีพองานเงินดีความรักก็ดีสุขภาพดีโอ้ยสบาย หนึ่งเหรียญพูดไม่ทันขาดคำการงานดีการเงินดีตามหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles รับไว้เลยผมรับด้วยโอ้โหเงินก้อนใหญ่จากฟากฟ้ามาแล้วตามความเชื่อและตามตำราสากลว่าไว้ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญออกมาโชคดีโชคใหญ่มาจากฟากฟ้าปาฏิหาริย์ที่จะพลิกชีวิตคุณมีโอกาสที่บางท่านอาจเสี่ยงโชคได้รางวัลใหญ่หรือรางวัลที่รองรองลงมาก็แล้วแต่วาสนานะครับแต่ไม่ต้องไปซีเรียสมากมายนะการเสี่ยงโชคเอาให้เล่นพอสนุกสนุกตามกำลังเท่านั้นพอเราเชียร์ให้ขยันขันแข็งทำงานด้วยความสามารถมากกว่าพอคุณใช้ความสามารถเต็มที่ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ที่ท่านจะเมตตาเราแล้วนะครับแต่หนึ่งเหรียญนี่เงินก้อนเบิ่มจากฟากฟ้ามาแน่นอนโชคดีน้อยใหญ่กำลังทยอยมาแล้วแต่วาสนาที่คุณทำมาบุญเก่าบุญปัจจุบันแล้วก็อยู่ที่ความช่างสังเกตด้วยนะบางคนโชคดีมาเยือนถึงหน้าบ้านแล้วอยู่ที่คุณด้วยว่าคุณจะมองเห็นโชคดีนั้นหรือไม่สังเกตดีๆนะเออบางทีโอกาสดีๆเข้ามาในจังหวะที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมอยู่เสมอซึ่งก็คือให้มีสติอยู่เสมอนั่นเองเตรียมรับสิ่งดีๆโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็เออพลังงานดีงามเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สวยงามวันนี้ ยินดีด้วยยินดีด้วยผมในฐานะผู้เปิดไพ่ก็มีความยินดีกับทุกท่านแล้วก็รับโชคดีนี้ไปด้วยกันเออโอ้โหสิบไม้เท้า ten of wands บอกแล้วต้องออกแรงออกความสามารถจึงจะประสบความสำเร็จนะครับโชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวปาฏิหาริย์จะช่วยส่งเสริมให้คุณไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมเหนื่อยคุ้มอ่าคุณไม่ต้องกลัวทุกคนล้วนเหนื่อยตื่นมาหายใจก็เหนื่อยแล้วกินข้าวก็เหนื่อยแล้วนะต้องออกแรงไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆแต่คำว่าปาฏิหาริย์นั้นจะเกิดกับผู้ที่มีความพร้อมซึ่งก็ต้องย้ำว่าความพร้อมเกิดจากสติอ่ามีสติอยู่เสมอนั่นเองนะครับแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะ อัศวินถือเหรียญ โชคลาภทั้งเล็กทั้งใหญ่ เมื่อกี้มีหนึ่งเหรียญลาภใหญ่อันนี้อัศวินเหรียญลาภเล็กลงมาหน่อยแต่จะได้เรื่อยๆนะ เรียกว่ามีกินมีใช้ไม่ขาดตามความหมายที่หนึ่งตามตำราว่าไว้อัศวินเหรียญคือโชคลาภที่มีเข้ามาเรื่อยๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะโชคลาภจากเสน่หาเออใครก็แล้วแต่ที่รักกันชอบกันบางทีเขาจะนำโชคมาให้การนำโชคมาให้อาจจะไม่ได้แปลว่ามาให้เงินตรงๆหรือจะให้ตรงๆก็แล้วแต่นะครับมันมีโชคดีได้หลายอย่างอย่างแรกถ้าเขาจะให้เงินคุณตรงๆจากด้วยความเสน่หาคุณก็รับไว้อะไรก็แล้วแต่หรือเป็นโชคทางอ้อมการให้สิ่งของของชอบที่ไม่ใช่เงินหรือแม้แต่การได้มีมิตรใหม่มีเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆแล้วคุณโชคดีขึ้นก็ยังได้อ้าวประมาณนี้ไพ่หนึ่งใบมีหลายความหมายแต่ทำนายดีตามอัศวินเหรียญว่ามีโชคดีเข้ามาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอตามความเป็นเหรียญธาตุดิน มาบางทีมาช้าแต่มั่นคงอ้าวระยะยาวนะ ช้าๆแต่ว่ามั่นคงอ่า แล้วก็ ปาฏิหาริย์ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณพลิกชีวิตคุณให้ดีขึ้น โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands สบายใจได้ ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณเป็นลูกรักเจ้านาย ลูกรักพระเจ้า ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้ ตามความเชื่อที่แน่ๆคือผู้ใหญ่ใกล้ตัวให้คุณประโยชน์ แล้วธาตุไฟก็ยังเด่นมาก วันนี้ไม้เท้าเพียบธาตุไฟเพียบ โดดเด่นเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่ย้ำนะว่าดูได้ทุกธาตุทุกราศี เพราะนี่คือการเสี่ยงทายนะ โอเค ไปกันต่อนะครับ โอ้ พลังงานสวยงามขึ้นเรื่อยๆนะครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โชคดีจริงๆวันนี้ ดีตั้งแต่ The Sun แล้ว เออ ชื่นใจ โอ้โห ตรงประเด็น ตรงประเด็น ตรงตามหัวข้อเป๊ะ The Hierophant ไพ่พระพระสังฆราชออกมาระดับนี้ไม่ธรรมดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณอยู่ ทำความดีเข้าไว้ยิ่งทำดียิ่งได้ดีเร็ว สมัยนี้เวรกรรมติดจรวดขออนุญาตทำนายตามตรงนะ ทำอะไรได้อย่างอย่างนั้นเร็วมากๆ ทำอะไรได้อย่างนั้นเร็วมาก ถ้าทำดีคิดดีทำดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวคุณโชคดีแน่นอน แต่ถ้าคุณเผลอทำอะไรผิดก็ต้องรีบแก้ไขนะครับ ทุกคนมีโอกาสในการแก้ไขแก้ตัวทั้งนั้น เมื่อรู้ตัวว่าทำผิดพลาดไปแล้วแก้ไขซะ แล้วคิดดีทำดีพูดดีได้ดีแน่นอน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับ สบายใจได้เกิดปาฏิหาริย์พลิกชีวิตแน่นอน ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอน สังเกตได้เลย ดังกล่าวไปแล้วว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยทบทวนดีๆ ชีวิตคุณดีกว่าปีที่แล้ว และปีที่ผ่านมาลองสังเกตดูอ่าแล้วก็โอ้โห Judgment พรจากฟ้าเทพประทานพร สอดคล้องกับหัวข้อนี้สองใบนี้คู่กันก็หายห่วง Hierophant กับ Judgment ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนที่จะมาพลิกชีวิตคุณ แล้วอย่าลืมขออนุญาตย้ำอีกที The Sun ที่ออกมาตอนแรก Triple สามใบนี้ The Sun Hierophant Judgment โชคดีกว่านี้ณเวลานี้ไม่มีอีกแล้วโอ้สวยงาม มาดูกันอีกสักสองใบก่อนจะสรุปคลิปนี้นะครับ ขอส่งท้ายสองใบสวยๆอ่า อัศวินดาบสุดยอด เมื่อกี้มีอัศวินเหรียญไปแล้วมีอัศวินดาบออกมา ทำนายได้เลยนะ มีโชคลาภโชคดีเข้ามาเรื่อยๆนะกิจการงานใดจะมีความก้าวหน้าเรื่อยๆ ทันอกทันใจ บางอย่างทันอกทันใจ บางอย่างใช้เวลาคละเคล้ากันไป แล้วแต่ว่าคุณทำอะไรอยู่ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ การดูดวงไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดตามหน้าไพ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ แต่ใช้เป็นแนวทาง guideline ชีวิตไว้เป็นแนวทางชีวิตนะครับ จะเกิดสิ่งใดช้าเร็วมากน้อยอยู่ที่การปฏิบัติตัวของคุณเองนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเสี่ยงทายด้วยกัน แต่ทำไมบางคนได้รับผลไม่เท่ากัน มันแล้วแต่การปฏิบัติของแต่ละท่านด้วยนะ โอเค ขอส่งท้ายสวยๆ สักหนึ่งใบวันนี้ ชื่นใจจริงๆ โอ้ พลังงานดีงาม โอ้ The Devil Devil ส่งท้าย ระวังกิเลสนิดนึง ขออนุญาตเตือน ดวงดีมาทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้ว แต่พอคนเราสุขสบายมีกินมีใช้อิ่มหนำสำราญเต็มที่บางที Devil ในตัวมันปรากฏขึ้นมา เป็นคำเตือนเล็กน้อยคุณไม่ต้องกลัว Devil Devil คือไม่ดีไม่ร้าย ถ้าคุณควบคุม Devil ได้คุณจะมีความอิ่มหนำสำราญโชคดีนะครับ มีความสุขความเจริญ แต่ผมไม่กลัว Devil วันนี้เพราะมี Hierophant Devil กับ Hierophant ทางโลกทางธรรมคู่กันเลย balance ให้ดีแล้วจะมีความสุข ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย มีกินมีใช้ทั้งทางโลก ทั้งทรัพย์ทางโลกอิ่มหนำสำราญทรัพย์ทางธรรมก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยไม่ธรรมดารับไว้เลยนะครับ โชคดีแล้วนะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ